สัญญาณหรือเปล่าตรงนี้คือตรงไหน
หืม อ๋อไม่มีสัญญาณ สวัสดีค่ะ สัญญาณไม่ค่อยดีนะคะตอนนี้นะคะ ฝากสมาชิกกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พรุ่งนี้นะคะก็เจอกันที่สยามสแควร์นะคะใครที่สะดวกโซนสยามสแควร์แวะมานะคะ สวัสดีสมาชิกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแจกโปรโมชั่นอีกแล้วนะคะโปรดีๆมาตลอดนะคะมาพร้อมกับไลฟ์สดตลอดนะคะ ก็จะมีข่าวดีสำหรับคนที่อ้วนนะคะอาหารเสริมเราลดราคาอยู่นะคะก็เดือนครึ่งเลยนะคะเดือนครึ่งนะคะสี่สิบห้าวันในราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะสามกล่องนะคะก็คือสามกล่อง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ส่วนใครที่อยากทำโบท็อกซ์นะคะก็ โบท็อกซ์แค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเหมือนกันนะคะโบท็อกก็ราคาพิเศษนะคะจุดละ หนึ่งพัน บาทนะคะตีนกานะเป็นหนึ่งจุดนะคะลดราคาเหลือพันเดียวนะคะใครที่มีงบจำกัดช่วงนี้นะคะก็มาเติมความสวยราคาเบาๆได้นะคะ แล้วก็เรามีโปรแกรมห้าสิบยูนิตนะคะแล้วก็มีร้อยยูนิตของ Botox นะคะ แล้วก็มีเซรั่มหน้าเด้งเซรั่มนี่ขายดีมากเลยนะคะห้าร้อยบาทก็สวยได้นะคะคุณปุ๊กกี้สวัสดีค่ะ เซรั่มห้าร้อยบาทก็สวยได้นะคะแล้วก็ส่ง สั่งทางออนไลน์ได้นะคะเรามีส่งไปรษณีย์ให้ฟรีด้วยนะคะ แล้วก็เรามีโปรแกรมอะไรอีกโปรแกรมร้อยไหมนะคะเรามีโปรแกรมร้อยไหมสวยๆนะคะเรามีโปรแกรม BlueRose นะคะแล้วเราก็มีตัวโปรแกรมไหม Angel นะคะ คุณพรพัฒน์นะคะ ขอบคุณนะคะ <laughs> กลับไทยมาทำนะคะ กลับไทยแล้วแวะมาค่ะสวัสดีคุณพีรยาค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะก็หลายๆคนนะคะก็อาจจะประสบปัญหาเรื่องความเครียดนะคะก็อยากจะ อ่าเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ พยายามปลอบใจตอนนี้ทำได้แค่ให้กำลังใจกับทุกๆคนนะคะใครที่กำลังเครียดเนี่ยอย่าเครียดนะคะอย่าท้อแท้มาทำสวยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่ทำให้เรารู้สึกเครียดน้อยลงมีคนไข้บอกว่าอยู่บ้านแล้วเห็นหน้าแล้วหน้าเหี่ยวพอมาเจอหมอปุ๊บหน้าตึงสวยกลับบ้านอารมณ์ดีเลยนะคะอันนี้ลูกค้าประจำเล่าให้ฟังนะคะ ก็พอสวยขึ้นก็รู้สึกมีความสุขขึ้นอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ คุณปุ๊กกี้ขอบคุณนะคะคุณอุทัยวันบอกว่าหมอสวยขอบคุณนะคะ สวัสดีคุณกุ้งนางนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะ ก็เขาก็มีเขาเรียกว่าเริ่มมีแพทย์จิตอาสานะคะ ที่มาช่วยเขาเรียกให้คำปรึกษาด้าน เขาเรียกว่าด้านซึมเศร้านะคะ ตอนนี้มีคนเป็นโรคซึมเศร้าเยอะมากนะคะ ก็หมอก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการให้กำลังใจกับ สมาชิกแล้วก็เพื่อนๆนะคะ เป็นแฟนคลับอทิตาคลินิกต้องไม่ซึมเศร้าไม่เครียดนะคะ อย่าเครียดนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนจำไว้ว่าทุกๆปัญหาจะมีแสงสว่างอยู่เสมอนะคะ ก็คือทุกๆปลายทางนะคะ จะมีแสงอยู่แล้วนะคะ ให้เรามองหาแสงสว่างไว้นะคะ ก็อย่าทำจิตใจห่อเหี่ยวนะคะ แล้วก็พยายามหาเรื่องสนุก เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็มีความสุขทำนะคะ ถ้าใครเริ่มรู้สึกเครียดหรือซึมเศร้าเนี่ย ต้องมาพบจิตแพทย์แล้วนะคะ อย่าปล่อยให้เครียดนานนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเริ่มเบื่ออาหาร เครียดซึมเศร้า ต้องพบจิตแพทย์แล้วนะคะ วันนี้ก็มาขอฝากเรื่องของโรคซึมเศร้าด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังระบาดเพิ่มมาพร้อมกับโควิดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าอะไรน่ากลัวกว่ากันนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาต่อกันที่ความสวยของเรานะคะ ก็ ตอนนี้เรามีโปรแกรมราคาพิเศษนะคะ แล้วก็สำหรับสมาชิกที่เป็นแฟนคลับนะคะ ที่โอนจองนะคะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเลือกโปรแกรมอะไรนะคะ แค่โอนจอง หนึ่งพัน บาทนะคะ เดี๋ยวหมอจะปรับโครงหน้า ปรับรูปหน้า เสริมความงามให้ มั่นใจได้นะคะ ว่ามาทำที่นี่สวยทุกคนนะคะ ดูหน้าหมอเป็นตัวอย่าง ไปดู before หมอได้นะคะ ลงรีวิวหน้าตัวเองบ่อยมากนะคะ ก็วันนี้ขอเก็บไว้บ้างนะคะ โชว์ทุกวันเลยนะคะ ก็เรามีโปรแกรมราคาสวยหลักร้อยนะคะ สวยหลักร้อยก็เซรั่มหน้าเด้งนะคะ สวยหลักร้อย แล้วก็สวยหลักพันนะคะ สวยหลักพัน แล้วก็มีโบท็อกมีไหมไดมอนด์ค่ะ พันเดียวก็สวยได้ ใครมีปัญหาเหนียงนะคะ สวยหลักพันเลยค่ะ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน เราก็สวยได้แล้วนะคะ ดีกว่าไปฉีด fat นะคะ ก็ฉีด fat สลายไขมันบางคนเนี่ยบอกว่าฉีดมาหลายหมื่น ไม่ลดเลยนะคะ ก็ ฝากไหมไดมอนด์เป็นอีก option หนึ่งสวยหลักพันก็มานะคะ แล้วก็ใครที่เป็นแฟนคลับโอนจองพันเดียวได้ฟรีสเต็มเซลล์สองเข็ม โปรแกรมนี้นะคะ เก็บสิทธิ์ไว้ได้หนึ่งปีเลยนะคะ สมมุติว่าถ้ายังไม่สะดวกช่วงนี้เราโอนจองแพ็กเกจไว้ก่อนนะคะ เขาเรียกว่าโอนจองแพ็กเกจของแถมไว้ก่อน ตอนนี้เราแจกเป็นสเต็มเซลล์หน้าเด็กนะคะ ตัวสเต็มเซลล์ตัวนี้เป็นสารสังเคราะห์นะคะ ก็เป็น growth factor ค่ะ ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นให้ผิวนะคะ ผลิตคอลลาเจนเยอะขึ้น หน้าเด็กแล้วก็อ่อนเยาว์ สวัสดีอาจารย์โอนะคะ โอ้คิดถึงจังเลยนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ อาจารย์โอนี่แนะนำเพื่อนมาเยอะมากเลยนะคะ ก็ ขอบพระคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากสมาชิกกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ่ะ แล้วเราก็มาต่อกันที่ไหมน้ำนะคะ ไหมน้ำนี่ ทำแล้วสวยมากนะคะ สวยยังไงนะคะ ก็คือทำให้ผิวเนี่ยเปล่งปลั่งเห็นผลทันที ใครที่มีปัญหามือเหี่ยวมือแห้งมาฉีดได้ ห้าพัน บาทก็สวยแล้วนะคะ แล้วก็มีรูขุมขนค่ะ รูขุมขนเนี่ยเราก็ฉีดไหมน้ำได้นะคะ ดูสวย แล้วก็ดูเด็กเห็นผลเลยนะคะ หลายๆคนบอกว่าฉีดแล้วจะเห็นผลเลยไหม เห็นผลทันทีนะคะ หน้าก็จะดูตึงดูใสดูแบ๊วขึ้น คอลลาเจนผลิตเยอะขึ้นนะคะ เสริมไฟนิดนึงนะคะ เสริมไฟ <laughs> อ่า แล้วเราก็มีโปรแกรมอะไรอีกนะคะ มืดไหมคะ พอได้ไหมคะ มองเห็นหมออยู่นะ อันนี้ส่องไฟให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าทุกๆความมืดก็จะมีแสงสว่างอยู่ปลายทางเสมอนะคะ ก็ฝากเรื่องของโรคซึมเศร้าไว้ด้วยนะคะ ต้องระวังกันด้วยนะคะ คนที่มาดูดวงทักอาจารย์โอหน้าใสนะคะ มาทำจมูกสวยทุกเคสค่ะ เพราะว่าหมอเรียนศัลยกรรมจากเกาหลีนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ทำออกมาสวยทุกอย่าง รับโมหน้าใหม่ <laughs> หมอปั้นหน้าไปสวยทุกเคสนะคะ นอกจากจะสวยแล้วโหงวเฮ้งดีด้วยนะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ศาสตร์ของโหงวเฮ้งนะคะ ก็เสริม เขาเรียกว่าเสริมดวงนะคะ เสริมดวงเสริมบารมีกันไปนะคะ หน้าสวยโหงวเฮ้งดีนะคะ ก็ได้ทั้งหน้าตาสวยโหงวเฮ้งดีบารมีมานะคะ ปังเข้าไปอีกนะคะ มาทำที่นี่ปังกันทุกคนนะคะ ก็ที่คนไข้ทำไปก็ดีทุกคนนะคะ เพราะว่าไม่ต้องกลัวมาที่นี่เราดูเรื่องของโหงวเฮ้งเสริมไปให้อยู่แล้วนะคะ ไหมน้ำนะคะ ก็จะอยู่ได้นานเฉลี่ยประมาณหกเดือน คือกระตุ้นคอลลาเจนค่ะ หกเดือนนะคะ ก็คอลลาเจนที่ได้นะคะ ก็เป็นคอลลาเจนที่สร้างขึ้นมาแล้วนะคะ กว่ามันจะแก่ไปก็อีกประมาณปีหนึ่งถึงสองปีกว่าคอลลาเจน เขาเรียกว่าแพรของคอลลาเจนจะเสื่อมนะคะ คนไข้ก็สบายใจได้ กระตุ้นนะคะ กระตุ้นไปหกเดือนนะคะ ก็อยู่ได้นานประมาณปีหนึ่งนะคะ ก็สวยสบายราคาเบาๆนะคะ แล้วก็ใครที่อยากเข้ามาปรึกษาปรับรูปหน้าก็เข้ามาพบหมอได้ที่สยามสแควร์วันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของวันศุกร์เนี่ยเราจะไปเจอกันที่ ปิ่นเกล้านะคะ นี่นะคะ อาจารย์โอทำหน้ากับหมอไปบอกว่าไลฟ์ดูดวงนะคะ มีแต่คนทักเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวยกมาทั้งคันรถเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เอา เอา เอาสมาชิกพี่โอมาทำหน้ากับหมอเลยนะคะ สวยทุกคนนะคะ นี่นะคะ อาจารย์โอปรับรูปหน้ากับหมอไปปิ๊งเลยนะคะ ชีเซลนะคะก็ เดี๋ยวขอพิมพ์ตอบนิดนึงนะคะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้หมอเข้าที่สยามสแควร์นะคะ อาจารย์โอแวะมาต่อได้เลยนะคะ สวยเติมได้นะคะ ไหมน้ำเรามีราคาพิเศษนะคะ แค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ พิมพ์ไว้ให้นะคะ ตอนนี้สวยราคาเบาๆนะคะ ยุคโควิดนะคะ ก็ต้องเขาเรียกว่าต้องสวย ต้องคุ้มค่า ต้องเห็นผล คุ้มค่าใช้จ่ายนะคะ ยุคนี้นะคะ เป็นยุครัดเข็มขัดประหยัดทุกอย่างนะคะ ทำหน้าก็ต้องสวยประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เด้งจริงใส่จริง โอ้ยสุดบรรยายนะคะ อาจารย์โอบอกว่าเด้งจริงนะคะ ลดจริง ยกจริง ใส่จริง โอ้ยสุดบรรยายต้องมาลองนะคะ ไม่บวมไม่เจ็บ แล้วก็ถูกมากๆนะคะ ของแถมเพียบนี่เลยนะ อาจารย์โอนี่เป็นคนไข้เลยนะ เพิ่งมารับบริการเป็นแฟนคลับหมอด้วยนะคะ ขอบคุณอาจารย์โอนะคะ สวัสดีคุณคิมนะคะ สวัสดีนะคะ ก็ใครนะคะที่ยังไม่เคยร้อยไหมแบบไม่เจ็บไม่บวมไม่ช้ำเห็นผลเลยนะคะ ต้องลองมาให้หมอทำให้ดูนะคะ บอกเลยนะคะว่าระดับประเทศแน่นอนนะคะ ไม่มีที่ไหนทำได้เบาขนาดนี้แล้วนะคะ คุณนารีเข้ามาให้หมอดูนะคะอ่าแล้วใครที่ทำไปแล้วมีปัญหาอะไรสงสัยยังไงนะคะ เข้ามาให้หมอดูเลยนะคะ คุณนุสลาวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวขอเปิดปฏิทินแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงกับวันอะไรนะคะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะวันศุกร์นะคะ เจอกันที่ปิ่นเกล้านะคะ วันศุกร์นะคะ เจอกันที่ปิ่นเกล้านะคะ โอเค เจอกันแน่นอนค่ะ คนไข้ นี่นะคะ ใครที่ลงนัดไว้แล้วได้เจอกันแน่นอนนะคะ คุณน้อง คุณน้องฟอร์พูนะคะ ถ้าจะมาปรึกษานัดหมายค่ะ ตอนนี้เราใช้ระบบนัดหมายนัดคิวล่วงหน้านะคะ ก็ทัก inbox นัดคิวได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมอจะทัก inbox เข้าไปหานะคะ เปิดทัก inbox ให้หมอนิดนึงนะคะ อ่านใน inbox ด้วยนะคะ ทักคิวนัดคิวใน inbox ได้เลยค่ะ วันศุกร์อยู่ที่ปิ่นเกล้านะคะ แล้วก็ที่สยามเนี่ยอยู่พุธกับพฤหัสนะคะ คุณพีรยานะคะ นัดเจอหมอวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า เจอกันที่ปิ่นเกล้านะคะ คุณพีรยานะคะ อันนี้เปิดปฏิทินคู่ไปทุกคนเลยนะคะ หมอไม่ได้เข้าที่ซีคอนนะคะ ที่ซีคอนจะมีคุณหมอออนกับคุณหมอรัตน์นะคะ คนไข้ชมเยอะมาก ทำสวยค่ะ ราคาพิเศษด้วย ที่ซีคอนก็ร่วมโปรนะคะ ลดแลกแจกแถมเยอะกว่าปกติด้วย แล้วก็ฟิลเลอร์ลดราคาเพิ่มไปอีกสำหรับสาขาซีคอนสแควร์ลดเพิ่มไปอีก ห้าร้อย บาท ถูกแล้วถูกอีก แจกแล้วแจกอีกนะคะ ต้องที่นี่เลยนะคะ คุณแอมมี่นะคะ ฉีดไขมันหน้าไม่อ้วนค่ะ เราฉีดให้มันดูสวย ดูละมุน ดูเป็นธรรมชาติได้นะคะ ไม่อ้วนนะคะ เต็มแล้วก็จัดโครงหน้าด้วยไขมันนะคะทำได้นะคะ คุณแอมมี่สะดวกวันไหนก็แวะมา แล้วก็สำหรับสมาชิกแฟนคลับ โอนจองแพ็กเกจรับของฟรีก่อนเลยนะคะ เป็นสเต็มเซลล์สองเข็ม โปรแกรมนี้เดือนนี้โควิดแจกเยอะนะคะ แจกให้สองเข็มเลยนะคะ ปกติเข็มละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ วันนี้เราเอามาแจกให้คนไข้ของเราฟรีสำหรับแฟนคลับที่ตั้งใจดูไลฟ์สดของหมอนะคะ ก็มีของกำนัลพิเศษให้กับสมาชิกนะคะสำหรับเดือนโควิดเดือนนี้นะคะ เห็นไหมคะ บอกแล้วนะคะ ว่าในความมืดมีแสงสว่างค่ะ หมอจัดให้นะคะ ก็ให้ของขวัญเพื่อนๆเป็นสเต็มเซลล์สองเข็มนะคะ หน้าเด้ง ผิวใส ผิวฟู กระตุ้นคอลลาเจน ไม่แพ้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะเป็นสารสังเคราะห์นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นสารที่ไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองนะคะ คุณยุพาพรเข้ามาแก้นะคะ แก้ไขได้ แก้ได้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับหน้านะคะ ก็สะดวกวันไหนนะคะ ก็นัดคิวมาได้เลยนะคะ ซ่อมได้นะคะ ก็เดี๋ยวทัก inbox นะคะ คุณยุพาพรนะคะ อ่า หมอทัก inbox เข้าไปหานะคะ เดี๋ยวคุณยุพาพรคุยกับหมอใน inbox ต่อนะคะ แล้วก็หน้าใสนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามีโปรแกรมนะคะ ฉีดหน้าใสนะคะ ก็จะเป็นเมโซไวท์คอลลาเจนเข็มละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าคนไข้เนี่ยเปิดโปรแกรมฉีดผิวนะคะ ก็จะได้เมโซไวท์ฟรีด้วยอีก ห้า เข็ม ฉีดผิวขาวใสได้หน้าใสด้วยนะคะ ก็ได้อย่างละ ห้า เลย แค่ ห้าพัน บาทนะคะ ได้อย่างละ ห้า ได้ สิบ รายการนะคะ อาจารย์โอโอนจองไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันนะคะ คุณ พี เอส พี เอส หน้าใสนะคะ ก็เรามีโปรนะคะ เรามีโปรหน้าใสนะคะ ถ้าเป็นพาเซนต้าสวยงบน้อยก็จะมีโปรเข็มละ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะ สวยราคาเบาๆเรามาหมดเลย เจ๊จันดอกไม้สดนะคะ แวะมานะคะ คุณสายสุนีบอกว่าหมอฮอตมากนะคะ <laughs> ขอบพระคุณนะคะ คิวทองนะคะ คิวทองนะคะ เพราะว่านอกจากจะทำออกมาสวยแล้วราคายังพิเศษด้วยนะคะ โอนจองนะคะ ทักใน inbox นะคะ เดี๋ยวหมอทักไปหาใน inbox ของคุณกุ้งนางนะคะ อ่า เดี๋ยวหมอค่อยๆไล่ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อใน inbox นะคะ ใน inbox ก็หมอคุยนะคะ สวัสดีคุณกันนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วก็ซุปเปอร์ลีฟวันอาทิตย์เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ คุณกุ้งนางค่ะ หมอทักหาใน inbox แล้วนะคะ แก้มย้อยแนะนำทำอะไรดี ร้อยไหมเลยนะคะ คุณธีรพัฒน์นะคะ เป็นสวยราคาเบาเหมาะกับยุคนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไปทำเครื่องบางทีเนี่ยมันอาจจะเห็นผลช้า นะคะ ก็ร้อยไหมยกหน้าเลย ที่นี่นะคะ หมอการันตีนะคะ ยกหน้าเห็นผลทันทีไม่บวมไม่ต้องพักฟื้น ไม่เสียโอกาสในการทำงานนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยเราลดราคาพิเศษให้แล้วนะคะ ร้อยไหมจมูกนะคะ ร้อยไหมจมูกเรามีโปรแกรมนะคะ ตอนนี้แนะนำเอาไหม Angel ไหม ถ้าไหม Angel ก็จะมีโปรนะคะ แค่ ห้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้ามีงบเยอะหน่อยเราสามารถทำเป็น SuperLift ได้นะคะ สวยตามงบได้เลยนะคะ คุณออนวัญญานะคะ แล้วก็ถ้าโอนจองมาพันเดียวนะคะ ก็ได้ฟรีอีกนะคะ ได้ฟรีตัวสเต็มเซลล์อีกสองเข็มนะคะ ก็เรามีโปรแกรมเริ่มจากไหมเป็นไหม Angel ก่อนนะคะ ไหม Angel ก็ ห้าพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นไหม SuperLift เรามีงบเยอะหน่อยนะคะ เราก็ทำ หนึ่งหมื่น ก็ได้ อันนี้สวยตามงบคุมงบให้ด้วยนะคะ คุณออนมัญญามีงบเท่าไหร่ก็บอกหมอได้เลยนะคะ แก้มย้อยเนี่ยแนะนำนะคะ อยากให้ร้อยไหมมากเลยนะคะ ถ้าใครไม่เคยร้อยไหมแบบสวยเป๊ะปังอลังการไม่ต้องพักฟื้นเนี่ยต้องลองมาที่นี่นะคะ ไม่เจ็บนะคะ confirm นะคะ แล้วก็ ใครที่มีปัญหาโหนกแก้มใหญ่นะคะ ก็ร้อยลดโหนกได้นะคะ โหนกแก้มก็จะเล็กลงนะคะ แล้วก็เราสามารถตอนนี้นะคะ นวัตกรรมมันไปไกลแล้วนะคะ ไหมของเราเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะเลยนะคะ ไม่บวมไม่ช้ำ แล้วก็ ยกแน่นอนนะคะ แล้วก็ปรับโครงหน้าเป็นกึ่งถาวรนะคะ ก็คือคนไข้จะได้หน้าใหม่ไปเลย อยู่ได้นานเลยนะคะ สามถึงห้า ปีเลยทีเดียว ใครที่มีปัญหาโหนกแก้มสูงนะคะ ก็ไม่ต้องไปผ่าตัดทุบโหนกก็ได้นะคะ เรามีโปรแกรมร้อยไหมลดโหนกแก้มนี่นะคะ ลดโหนกไม่พอนะคะ เรายังช่วยในเรื่องของการเติมเต็มนะคะ ในจุดที่บกพร่องด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ข้อดีของไหมของเราเยอะมากนะคะ คุณวาลินนี่เลยนะคะ โปรแกรมที่หมอเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยนะคะ คุณพีรยานะคะ โอนจองมาก่อนเลยนะคะ นี่ที่โอนมานี่คนไข้เก่าทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะรู้อยู่แล้วว่าแถมจริงนะคะ แถมจริงแจกจริงนะคะ แล้วก็ฉีดไปสวยทุกคน ทำไปแล้วปลื้มทุกคนแน่นอนนะคะ แล้วก็ช่วยคุมงบให้ด้วยนะคะ สวยหลักพันก็มาบอกแล้วนะคะ ไหมไดมอนด์เราเส้นละพันสวยทุกคนนะคะ คนไข้ทำไหมไดมอนด์เหนียงไปเนี่ยมาชวนเพื่อนมาทำกันทั่วหน้านะคะ ทำได้เห็นผลอ่ะแล้วเราประชาสัมพันธ์ด้วยสำหรับสมาชิกนะคะ ที่แนะนำเพื่อนมาทำนะคะ หมอมีของแถมให้กับสมาชิกที่แนะนำเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็มีของแถมส่วนลดพิเศษให้กับเพื่อนที่คนไข้พามาด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่านอกจากจะดูแลคนไข้แล้วเราดูแลเพื่อนของคนไข้แล้วก็ญาติของคนไข้ทุกคนด้วยนะคะ โอนเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณคุณพีรยาบอกว่าของแถมคุณหมอนะคะ ชอบนะคะ ชอบของแถมคุณหมอค่ะ หน้าใสจริงเลยนะคะ นี่เลยนะคะ คุณพีรยาก็เข้ามารับบริการไปแล้วนะคะ สวยไปแล้วนะคะ โอนจองมาแล้ว โอนจองเพิ่มมาแล้วด้วยใช่ไหมคะ อยากลดโหนกแก้มนะคะ ลดโหนกแก้มเรามีฉีดลดโหนกได้ หรือจะร้อยไหมลดโหนกก็ได้ ร้อยไหมที่ลดโหนกได้นะคะ เราก็จะมีร้อยไหมลดโหนกตั้งแต่เป็นไหมไดมอนด์พันเดียวนะคะ หรือถ้าเรามีงบเยอะเรามาทำ Fox Eye ค่ะ ไหม Fox Eye ของเราเนี่ยเส้นใหญ่นะคะ อันนี้ใหญ่สุดในโลกแล้วกล้าบอกนะคะ เราก็ยาวมากนะคะ แล้วก็ไหมตัวนี้เนี่ยเวลาทำเนี่ยมันจะทำด้วย Advanced Technique นะคะสำหรับคนที่ชำนาญมากนี่ชี้ว่าที่ตัวเองนะคะชำนาญมากทำมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็ เราไหมตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการเติมเต็มนะคะ เติมเต็มในจุดที่บกพร่องด้วยนะคะ นอกจากจะยกแล้วยังได้เติมเต็มด้วย บอกเลยว่าฟิลเลอร์ไม่ได้กินเงินเราเลยนะคะ หลังจากที่เราร้อยไหมตัวนี้แล้ว เราเสียเงินทำฟิลเลอร์น้อยมากนะคะ ก็ช่วยให้เราประหยัดในยุคโควิดแบบนี้นะคะ ไหมตัวนี้เทคนิคตัวนี้นี่หมอคิดค้นในยุคโควิดเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนไข้ทุกคนมีงบจำกัดแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเสียเงินทำอะไรสเปะสปะไม่ได้นะคะ ทุกอย่างจะต้องเห็นผล นะคะ เราก็จะต้องสวยไม่พอยังจะต้องประหยัดด้วย โอ้โห มาหลายอย่างมากนะคะ ก็ตัวนี้เลยนะคะ Fox Eye ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการจัดโครงหน้า ปรับโครงหน้าไม่พอนะคะ มันปรับได้ยาวนานไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ไม่พอยังเติมเต็มต่อไปอีก ไม่พอนะคะ ยังสวยแล้วก็เพิ่มความหน้าใสเข้าไปอีก ยังไม่จบแค่นั้น ยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วย เห็นไหมคะ เสียเงินต่อเดียวนะคะ สวยไปหลายเด้งมากนะคะ คนไข้ทำชอบทุกคนนะคะ คุณยุพาพรบอกว่าชอบคุณหมอสวยธรรมชาตินะคะ อันนี้หน้าไม่ได้ทำนะคนไข้ <laughs> พูดเล่นนะคะ คุณยุพาพรเดี๋ยวจะเชื่อนะคะ ก็อันนี้ทำมาแล้วทั้งหน้านะคะ แต่ว่างานของเราเนี่ยเป็นงานละเอียดนะคะ ก็คือการที่ทำและให้ดูแบบว่าทำเนี่ย อันนั้นมันธรรมดาเกินไป ฝีมือมันธรรมดาเกินไป มัน basic อันนั้นมันเรียกว่า basic แต่งาน advance นะคะ งานเทพจะต้องทำให้เหมือนไม่ทำนะคนไข้ งานที่ดีงานที่ละเอียดคนไข้ไปดูดาราเกาหลีทำทั้งหน้าเหมือนสวยมาแต่เกิดเลยเห็นไหมคะ แต่ถ้าเราไปดูเบ้าหน้าเขาตอนที่เขาเกิดมาเราอาจจะตกใจก็ได้นะคะ ก็หนังเกาหลีนะคะ ตลอดนะคะ เขาบอกเขาเป็นแบบอันดับหนึ่งนะคะ เราก็ไปเรียนมาจากต้นตำรับเลย หมอไปเรียนมาจากเกาหลี คนไข้ไม่ต้องไปเรียนนะคะ หมอไปเรียนมาให้แล้วนะคะ อันนี้อยู่ในมือผู้ชำนาญการมากนะคะ แล้วเราก็มีการอัปเดตเทรนด์ความงามทุกปีนะคะ ก็บอกเลยนะคะ ว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวัง อยากได้สวยยังไงบอก ตั้งแต่หมอทำไปคนไข้ชอบทุกคนนะคะ สวยละมุนมากเหมือนสวยมาแต่เกิดนะคะ ไม่มีใครจับโป๊ะได้เลยนะคะ ว่าแบบโอ๊ยไปฉีดไปทำมาไม่ ฉันนอนตื่นมาแล้วสวยเองนะคะ ฉันทำบุญมาเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่คนไข้บอกว่า พี่เข้าวัดค่ะ แล้วพี่ก็ทำบุญใส่บาตร คนไข้บอกว่าคนแถวบ้านตื่นมาใส่บาตรตามกันทั่วหน้าเลยนะคะ เห็นไหมคะ สนับสนุนศาสนาพุทธด้วยนะคะ ก็ สวยอารมณ์ดีนะคะ สวยแล้วก็อ่ามีคนถามค่ะ มีคนถาม คุณลดาถามว่า Fox Eye กับ Super Lift ต่างกันยังไงคะ อ่ะ อธิบายนะคะ ก็ตัว Super Lift เนี่ย เมื่อก่อนเราก็ว่ามันใหญ่และยาวแล้วนะคะ ตอนนี้นี่คือเจอ Fox Eye เข้าไปใหญ่และยาวกว่า แล้วก็ตัว Growth Factor นะคะ แล้วก็ตัวเงี่ยงของเรามีการปรับค่ะ เรามีการปรับตัวเงี่ยง แล้วก็เสริมตัว Growth Factor เพิ่มเข้าไปอีก เป็นเหตุผลที่ทำให้จัดโครงหน้าได้ถาวรมากขึ้น ยกได้เยอะขึ้น โยกเนื้อไปปิดในจุดที่บกพร่องได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้คือจุดเด่น แล้วก็ที่ยกเนี่ย ยกได้ละมุนแล้วก็ธรรมชาติกว่านะคะ ยิ่งมัน advance ขึ้น step เทพมากขึ้น มันก็จะยิ่งทำให้การยกโครงหน้าเป็นไปได้ธรรมชาติมากขึ้น คนไข้เห็นใช่ไหมคะ ดาราเกาหลีส่วนใหญ่ตาจะดูยาว ไม่ใช่ว่าต้องไปผ่าตัดนะคะ แต่เขาใช้วิธีการร้อยไหมเพื่อดึงตาให้ยาวขึ้นได้ พร้อมกับจัดกรอบหน้าไปในคราวเดียวกันด้วยเทคนิคของหมอนุ่นนะคะ บอกเลยนะคะว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคเฉพาะของหมอนุ่นเลยนะคะ ทำตาให้ดูกลมดูยาวขึ้น ใต้ตาเต็มขึ้น ร่องแก้มร่องน้ำหมากดีขึ้น โครงหน้าดีขึ้น ต้องมาหาหมอนุ่นอธิตาคลินิกนะคะ ที่อื่นลอกเลียนแบบไม่ได้นะคะ บอกเลยนะคะ คุณเจ๊จันจองไว้ก่อนได้นะคะ ก็เดี๋ยวคุณลดานะคะ เดี๋ยวหมอดูให้นะคะ ว่าเหมาะกับตัวไหนแต่บอกเลยนะคะ ว่ามาทำที่นี่ไม่ผิดหวังนะคะ ก็สวยแน่นอนนะคะแล้วก็ราคาประหยัดเบาๆของแถมแน่น คุณเจ๊จันถ้ายังมาไม่ได้โอนจองไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงโควิดเราแจกเยอะนะคะ เห็นไหมคะ ของแถมของลดลดราคาลดแลกแจกแถมเยอะนะคะ แล้วก็งาน basic basic เราไม่ทำ เราทำแต่งาน advance เท่านั้น งาน advance คือยังไง สวยละมุน โหนกแก้มใหญ่คืออะไร ไม่เคยมี ลดโหนกได้ ใครที่เคยร้อยไหมมาแล้วโหนกสูง มาแก้ด่วนนะจ๊ะ มาแก้ด่วนบอกเลย บอก บอกกันตรงนี้เลยนะคะ โหนกใหญ่ๆ เล็กได้นะคะ คุณ จาอูนะคะ เจอกันวันศุกร์นะคะ แล้วก็ใต้ตาค้ำงบน้อยใหม่น้ำเลยค่ะ สวย ห้าพัน ราคาเบาๆสวยได้นะคะ ห้าพัน ก็สวยได้ แต่ถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยเรามี option Eye Contour ค่ะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็เดี๋ยวลดให้เหลือ สองพัน ถ้วนอะนะคะ ลดกันตรงนี้ไปเลย สองพัน ก็สวยได้ เห็นไหมคะ สวยหลักร้อย สวยหลักพันก็มานะคะ ลดราคาไม่ลดคุณภาพนะคะ ลดราคาเพราะว่าช่วงนี้เราเข้าใจเศรษฐกิจมันแย่จริงนะคะ แต่ความสวยทำให้เราอารมณ์ดีได้จริงๆนะคะ จริงๆอยากจะไปเป็นจิตแพทย์อาสาแล้วนะคะ เพราะว่าแบบว่า ช่วย consult ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเวลาที่คนไข้ซึมเศร้า ความสวยทำให้เราอารมณ์ดี อันนี้พิสูจน์มาแล้วนะคะ คนไข้บอกว่าพี่สวยแล้วพี่หายเครียดเลย วันนั้นเจอคนไข้ประจำนะคะ บอกว่าอยู่บ้านนั่งหน้าเหี่ยวเครียดมากนะคะ พอหมอร้อยไหมยกหน้า หน้ายิ้มอารมณ์ดีกลับบ้านเลยนะคะ คนไข้ก็นั่งขำนะ อันนี้คนไข้ประจำของเรานะคะ ก็ คุณลุงรัตน์บอกว่าหมอใจดีมีหน้าถึงมีลูกค้าเยอะนะคะ ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ใครที่อยากให้หมอรีวิวไลฟ์สดได้เลยนะคะ ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวหมอจะไปพักผ่อนแล้วนะคะ ก็ สาขาปิ่นเกล้าเข้าวันอาทิตย์ วันศุกร์ วันจันทร์ วันอังคารนะคะ ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวหมอจะต้องขอตัวลาไปพักผ่อนนะคะ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ที่สยามสแควร์นะคะ หมาน้อยเห่านะคะ เดี๋ยวโชว์หมาค่ะ โชว์หมา แฟนบอกว่าหมาตัวนี้หน้าเหมือนแฟน แฟนเลยซื้อมาเลี้ยงตลกมากเลยนะคะ ให้ดูนะคะ อันนี้ตลกมากเลย ดู เอ๋ <laughs> น่ารักไหมคะ <laughs> เอ๊ะ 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 นี่นะคะ อันนี้หมา น้องหมานะคะ ตึ้งตึ้งตึ้ง ตลกมากเลย แฟนบอกว่าตัวนี้หน้าเหมือนแฟนนะคะ แฟนก็เลยซื้อมาเลี้ยงเอาไว้ให้ดูต่างหน้า <laughs> เห็นปุ๊บขำเลยนะคะ <laughs> ตลกมากนะคะ ก็ฝากอทิตาคลินิกด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวหมอลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ